ก็เราก็กำลังจะลงไปที่ รันเวย์แล้วนะครับ Clear to land runway three zero
Five hundred.
Flap full
Four hundred.
สี่ร้อยครับ Flap full ละ
Three hundred.
สามร้อยเฉียดตึกไปเลย ล้อชนตึก
Two hundred. One hundred. Sixty, fifty, forty, thirty, twenty, retard.
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิปวันนี้ผมก็อยู่ที่สุวรรณภูมินะครับ จะเดินทางไปที่อุดรเดี๋ยวผมทำการ start engine ก่อนนะครับ ก่อนที่จะ Contact เอ ที ซี นะครับ ทำการ start engine ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการ Contact เอ ที ซี เพื่อจะ บินไปที่อุดรธานีสำหรับวันนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับ Switch on land taxiway on แล้วก็ทำการ ลำเลียงสิ่งของอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับผม ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้เครื่องเราก็ทำการอยู่ที่สนามบินสุวรรณให้ผู้โดยสารขึ้นเครื่องก่อนนะครับ แต่ว่า engine เราผมสตาร์ทไว้แค่ด้านด้านซ้ายมือนะครับด้านขวามือ เดี๋ยวเราจะทำการให้ ผู้โดยสารขึ้นเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่เรา request ground ให้ ground อ่า service ให้เราเรียบร้อยนะครับ ground ก็จะทำการ service ให้เรา อ่าก็ผู้โดยสาร ได้เดินขึ้นแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้ลงนะ อันนี้เดินขึ้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมทำการ request ground ให้ ground เอา ramp service ให้เราก่อน โอเค ramp service นะครับ อ่าโอเค ได้แล้วครับ โอเคครับผม โอเค อ่าขึ้นเลยครับ ผู้โดยสารขึ้นเลยครับ ผู้โดยสารขึ้นเลยครับ อ่าขึ้นเลยนะครับเอาอยู่ไหนล่ะอ๋อยังกำลังเดินทางมาผู้โดยสารก็ทำการขึ้นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอา ground ถอย ground ถอยได้ นะครับ โอเค ขอบคุณมาก thank you very much เราเอากระเป๋าขึ้นก่อนนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ผู้โดยสารขึ้นเรียบร้อยแล้วก็เราจะกระเป๋าขึ้นนะครับ ก็เปิดประตูให้เรียบร้อยแล้ว อ่ากระเป๋าขึ้นได้ ระวังเครื่องยนต์นะครับผม ระวังเครื่องยนต์ดูดนะครับ ไม่มีปัญหาพนักงานอยู่ที่พื้นนี่คล่อง อ่ารถกระเป๋าเข้ามาเทียบ รถกระเป๋าเข้ามา ระวังเครื่องยนต์ อ่าระวังเครื่องยนต์ ถ้าไม่สตาร์ทในวิทยุมันพูดไม่ได้ มันแจ้ง มันแจ้ง ground ไม่ได้ ต้องสตาร์ทเครื่องก่อน ไม่ปัญหาตอนนี้ อ่า fuel มาแล้วครับ น้ำมันมาแล้ว น้ำมันมาแล้ว โอ้ย เรียกไปตั้งนาน น้ำมันเพิ่งมา เดี๋ยวกระเป๋าขึ้นก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำมัน น้ำมันมาแล้ว โอ้ย กว่าจะได้ไปอุดร อ่าลำเลียงกระเป๋า ลำเลียงกระเป๋า ลำเลียงกระเป๋าครับ โอเค ขอบคุณครับ ลำเลียงกระเป๋าได้เลย ลำเลียงกระเป๋านะครับ เสร็จแล้วยังครับ ใกล้ละ ทีละใบสองใบ แล้วก็ทำการให้ ground service ก่อนนะครับ ตอนนี้ กระเป๋าใครไม่เขียนชื่อไว้ก็ไม่มีมาแล้วครับ โอเค น้ำมันเติมเสร็จแล้ว แต่เมื่อกี้เราลืมดูเติมน้ำมันก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถแบตเตอรี่ก็ชาร์จไปเรียบร้อยแล้ว อ่าโอเค ปิดได้ ขอบคุณมากครับ สุวรรณภูมิ Tower ready to copy I F R clearance to อุดรครับ
A I G twelve sixty-two one one two three is cleared to Udon Airport as filed. Take off runway one niner left, climb and maintain eight thousand feet. Departure frequency is one one niner decimal two five, squawk three one two six.
As file take off runway one nine left ครับ Climb and maintain eight thousand feet departure อ่า contact departure one one nine decimal two five squawk three one two six ครับ ขอบคุณครับ
A I G twelve sixty-two one one two three read back correct. Contact ground on one two one decimal six five.
Ground one two one decimal six five thank you very much. Ground ครับอ่า one two six two ready for taxi.
A I G twelve sixty-two one one two three taxi to and hold short of runway one niner left by a taxiway Tango seven Tango six Charlie Charlie four Bravo Bravo one. Contact tower on one one eight decimal two when ready.
Roger taxi down short runway อ่า one nine left ครับ via Tango seven Tango six Charlie Charlie four Bravo Bravo one อ่า contact tower one one eight decimal two when ready ครับสุวรรณภูมิ ground request for pushback ครับ ก็เดี๋ยวทำการดับเครื่องยนต์ก่อนจะได้สะดวกในการ pushback นะครับ ไม่งั้นมันจะฝืนกันอยู่ มันจะไปไม่ไปไม่ได้นะครับ ช้ามากนะครับ pushback ก็ช้าช้าไปเรื่อยๆ ลากถอยก่อนนะครับทำการลากถอย เพื่อจะเข้าสู่แนวรันเวย์สีเหลืองๆเส้นนี้ครับเส้นแนวผิดทาง <laughs> ต้องไปทาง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 ขวานะครับทางขวาอ่า ทางซ้ายสิเมื่อกี้เมื่อกี้ไปทางซ้ายไปขวา อ่า ต้องทางด้านนี้สิโอ้ยถอยมาตั้งไกล อะไรไม่สั่งก็ต้องให้เราสั่งทุกอย่างไม่ไหวไม่ไหวนะครับ อ้าวอย่างนี้มันก็ไม่ได้แล้ว อ่าพอถอยถอยรถขึ้นแบ็คไป เสร็จแล้ว ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับตอนนี้ก็กว่าจะได้ออก ผู้โดยสารนี่โห นั่งดูเพลินเลยผู้โดยสารนะครับไปเลยครับ แท็กซี่เวย์อยู่นะครับไปที่รันเวย์ สิบเก้า แอล แล้วก็ตรงแถวนี้โอ้ตรงทางด่วนก็มีนะครับทางด่วนด้านนู้น มีทางด่วนทางยกระดับอยู่นะครับ ทางด้านนู้นโอ้รถพุทแบ็กรถไฟรถอะไรก็มีเยอะอยู่รถกระเป๋า งูเห่างูเห่าเยอะแถวนี้นะครับเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนาก่อนนะครับมาก่อนที่จะมาสร้าง รันเวย์ สิบเก้า แอล แล้วครับผม พร้อมที่จะ take off ครับ clear for take off runway one nine left ครับ วี วัน วี ทู rotate one one nine one one nine decimal two five ครับ ก็ทำการ contact ก็ทำการปีนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่ความสูง สองหมื่นหกพัน feet สองหมื่นแปดพัน feet นะครับ Bangkok Control Thai Asia one two six two อ่า reaching one one zero
Continue to Albus as planned. Altimeter two niner decimal niner two.
Roger ครับ Continue flight plan as fly ครับ Niner two niner niner two Thai Asia one two six two ครับจากนั้น Boss Flightway เราก็จะตรงไปที่ชุมแพนะครับ เราก็จะตรงไปที่ชุมแพสามหมื่นหนึ่งพันตอนนี้นะครับสามหมื่นหนึ่งพัน feet แล้วระดับความสูงสามหมื่น feet นะครับ ตอนนี้ เอ๊บริเวณนี้เป็นที่ไหนนะผมก็นึกไม่ออกเลย ตรงบริเวณนี้เลยครับ เขาใหญ่หรือเปล่าครับ อาจจะเป็นแถวเขาใหญ่โคราชแถวนี้แล้วมั้งผมไม่มั่นใจนะ น่าจะใช่โซนนี้แหละครับ ลงไปที่ หกพัน feet นะครับ เอ ที ซี สั่งรอลดระดับลงไปได้ หกพัน feet ตอนนี้ด้านหน้าน่าจะเป็นภูเก้าภูพานคำหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ ด้านหน้านะครับ น่าจะเป็นภูเก้าภูพานคำมั้งไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ พานครับ เป็นภูพานนี่จะเข้าเขตอุดรแล้วครับ เป็นภูพานคำนะครับ ด้าน ด้านซ้ายมือของเราก็เข้าภูพานคำกันนะครับ Thai Asia one two six two nine thousand feet ครับ
A I G twelve sixty-two one one two three Udon approach, continue to D two twenty-six M as planned. Altimeter two niner decimal niner two.
อยู่ที่ หกพัน feet นะครับ ก็เตรียมที่จะ approach นะครับ ก็จะที่จะ descend ไปที่ สามพัน feet นะครับ รันเวย์ ไอ แอล เอส รันเวย์ สามสิบ นะครับกำลัง descend เข้าไปที่ สามพัน feet นะครับ ตอนนี้ สี่พัน feet ครับ ตอนนี้ก็กำลังเข้าสู่อุดรแล้วครับ กำลังตั้งตั้งลำเข้าไปแล้วนะครับ ตั้งลำเข้าไป ไอ แอล เอส Runway สามสิบ นะครับ ตอนนี้ใกล้แล้ว สนามบินอุดรอยู่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ Light Landing Light Taxi Light โอเค
Decimal five when inbound.
Roger Contact อุดร Tower one two two decimal five when inbound Thai Asia one two six two ครับ Approach runway สามสิบแล้วนะครับ Landing gear down Landing gear down แล้วนะครับ
One thousand.
ก็เราก็กำลังจะลงไปที่ รันเวย์แล้วนะครับ Clear to land runway three zero
Five hundred.
Flap full
Four hundred.
สี่ร้อยครับ Flap full ละ
Three hundred.
สามร้อยเฉียดตึกไปเลย ล้อชนตึก
Two hundred. One hundred. Sixty, fifty, forty, thirty, twenty, retard.